นี่ครับตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ นี่นักตกปลาหญิง ในทีมตกปลาครั้งนี้จะมีผู้หญิงอยู่ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มลงมาตกนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าหลังจากนี้ผ่านไปนั้นแต่ละท่านจะตกได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้อีกคนหนึ่ง ดูนะครับเวลาตกปลากลางคืนนะครับ นี่ครับ หย่อนไปแล้วครับหย่อนไปแล้วครับ นี่คนที่สองเดี๋ยวด้านนู้นไปดูด้านนู้น อีกสองท่านนะครับ ดูนะครับบรรยากาศสบายๆใช้ไฟส่องช่วยนะครับ นี่คนหนึ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่เห็นไฟส่องนะครับนี่เราใช้ไฟส่องจะเห็น นี่ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวตกนะครับออกมาตกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวเรารายงานผลให้ดูทีละท่านนะครับ
ติดตามเฮียเยอะแล้วทีเนี้ย
นี่ท่านสุดท้ายครับ สี่ท่านครับ สองยิบตาเลยครับ อ้าวนี่ครับมาแล้วหนึ่งตัวนี่โอ้ยดูกันเลยครับดูกันเลยโอ้หมดแต่คุยเพลิน ครับนี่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  นี่ครับ น้องโหน่งครับโหน่งนี่ นี่ครับ <laughs> ไอเหยื่อต่อครับ โยนไปแล้วครับโยนไปแล้ว
ไม่ได้ คันนี้ก่อนเอาคันเดียวก่อน ไม่ทัน
แล้วตกกี่คัน
คันเดียว
ทำไมไม่สอง
ว้าย
ตอนคืน
มันต้องช้า โอ้ยไม่อยู่ดึงสวยจริงๆได้
<laughs> โยนไปแล้วครับโยนไปแล้วครับ
นั่งตั้งนานดึงผมตัวเดียวเนี่ย
เห็นว่ามีลมปุ๊บแมงมาเลย
อ้าว นี่ครับมาแล้ว นี่ครับโอ้โห นี่เลยนี่เลยเอา โอ้เอา ไม่ทันแล้วดูกดผิดบูมกดผิด จะไม่เห็นจะไปกดแหงนซะแล้ว เอาละครับใส่เหยื่อใหม่แล้วครับตอนนี้ ใส่เหยื่อไปแล้วดูครับ นี่เห็นจะเลยนะครับใส่เหยื่อ โยนไปแล้วแวบ นะครับโอ้หาจังหวะ ลงด้วยนะครับดู มาดูกันอีก นี่ครับนี่ดูเลยนะครับ เห็นจะๆเลยนะครับ เห็นเหยื่อเห็นทุ่นนะครับสีแดงๆสะท้อนแสงอยู่นั่นนะครับ ยุบ โอ้โห อ้าวติดนี่ครับนี่ดูกันจะๆนะครับโอ้ตอนแรกได้ยินเสียงหัวเราะคิดว่าไม่ติดนี่ดูเลยครับแปะหล่นลงไปเลย นี่ครับโอ้โห ดู กลางคืนนะครับกลางคืนก็ตกกันได้ครับความมันมันอยู่ตรงที่นี่ครับ ครับนี่ได้แล้วโอ้โหนี่เพิ่งมาถึงนี่เห็นจะๆเลย เห็นไหมครับนี่โอ้ นี่กลางคืนเลยครับนี่เฮตีสาแก้ว
เพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้า
ครับเพิ่งเข้าแล้วครับเพิ่งเข้าครับ
กี่ทุ่มแล้วเฮียกี่ทุ่ม
สุดยอดแล้วครับนี่ ใส่เหยื่อแล้วโยนแล้วครับ โยนแล้วครับดูนะครับนี่บรรยากาศรอบๆ มีความสุขจริงๆอากาศได้สบาย เอาละครับดูครับสองคันครับจมแล้วจมแล้วจมแล้ว เอ้ยได้มาแล้วนี่ครับหนึ่งตัวโอ้โห ดูครับดู ลูก โอ้โห ติดไหม ติดแล้วอ้าวได้แล้วครับนี่ครับที่สามที่สาม โอ้ย นี่ครับโอ้ว้าว นี่ครับตกปลางคืนเลยครับนี่
คือเขาก็ให้เล่นคันเดียวละถูกต้องที่สุด แต่เราอยากเล่นสองคัน ไปจ้ะ
อ้าวนี่ไงครับมาแล้ว <coughs> มาแล้วครับยามเช้าเอ้ย ยามดึกครับยามดึกเที่ยงคืนครับ ตีสามตีสาม สับสนเลยครับตอนนี้ นี่เห็นกันจะๆเลยนะครับ โยนไป
ได้เฉยเลยนี่
อ้าว โอ้โหดูครับกินนิ่มๆกินนิ่มๆนี่นี่ครับนี่
ไปแล้ว
เล็กหน่อยนะครับ โยนไป
ไปจริงๆด้วย
ตุ๊บโอ้โห อ้าว อุ้ย นี่ครับนี่ครับตัวใหญ่เลยครับโอ้โห นี่ครับ ยามค่ำคืนตอนตีสาม นี่ครับ มาเลยครับตัวใหญ่เริ่มมาแล้วครับ โยนไปแล้วครับโยนไป ใส่เสร็จอย่างนี้ครับ ต่อครับชมกันต่อครับดูครับ ตกปลาตอนกลางคืน นี่ครับ ชิวๆ ดูเลยครับดูทุ่นนะครับดูทุ่นเห็นทุ่นนะครับ ได้แล้ว อ้าวอู้ติดหน้าดูเอาดูครับดูกันจัดๆเลยโอ้โหนี่ <laughs> ติดท้องหรือติดอะไรครับนี่
ติดข้าง เอาติดปาก
ติดปากด้วยโอ้แต่เอียงเอียงนี่ปลาอะไรนะนก
ก็กำลัง
ปลากระมังเหมือนกันนะครับโอ้โอ้โอ้นี่มุมนี้อยู่นี่เอ้ย นี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับนั่น ครับดูครับดู นี่ดูกันเต็มอิ่มเต็มอารมณ์เลยครับ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อการศึกษาก็ได้ครับ เดี๋ยวดู นี่เห็นทุ่นนะครับเห็นทุ่นแล้ว เห็นกันจะๆชัดๆนะครับ เห็นไหม นี่ครับตกแล้วครับเฝ้ากันอยู่นะครับนี่ มาดูกันให้จุใจเลยครับดู ตกปลากลางคืน มันไม่ร้อนอากาศสบาย ไงครับ สบายครับเนี่ยลมพัดโชย นั่นนั่นนั่นกระตุกแล้วครับ เอายังไงเอายังไง ปุ๊บ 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 เห็นกันนะครับเห็นกันนะครับ ดูครับดูครับ นี่ ดูกันอย่างนี้เลยครับดูกันอย่างนี้เลย ทัว อ้าวติดด้วยดูครับดูกันจะๆอย่างนี้เลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับนี่ตกปลากลางคืน โอ้บางคนบอกทำไมกลางคืนมันเป็นแดงนี่แหละนี่แหละครับ อากาศสบาย ใครได้แบงค์เหรอ ไปไม่ทัน ไหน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้นี่ไงนี่ไง โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ โอ้ โอ้สุดยอดครับนี่โอ้ย
ขาดเลย
ขาดเลย
มาใจเด็กก็อยู่นั่น
โอ้โหนี่ครับแบงค์ได้คนแรกเลยนะเนี่ย โอ้ของทีมเลยครับของวันนี้
เอ้ยได้ฉลอง
โอ้โหเข้าข้างเลยครับกินข้างเลยตัวนี้